สวัสดีครับ สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีครับ ของทีมงานศรีบุญล้วนครับ โซนศรีเกษบึงบูรพ์ หน่อยซาวครับ วันนี้ก็ไหว้รถก่อนออกหน้างานครับ นี่ทีมงานเพิ่งไหว้เสร็จครับ ก็โอ๊ตเจริญการช่างครับ คันนี้ตู้แอร์ปีน่าจะ 22 คันนี้ 23 คันนี้โบคู่นะครับ แล้วก็โบสามลูก ทีเด็ดจากบึงบูรพ์ครับ นี่ แล้วก็มีราชนิยมสองคันเลยครับ ในตำนานนะครับ ทีมงานพร้อมออกวันนี้เลย ไหว้เสร็จครับ ก็วันนี้ก็ออกเดินทางครับ เพิ่งยังไหว้ก็มีครับ เพิ่งจะไหว้ก็มี ก็เพิ่งไหว้เสร็จเมื่อกี้นี่ คันนี้ก็โบคู่ครับ หล่อๆ เลย โอ๊ตเจริญ เทอร์โบคู่ อันนี้โบสามลูกครับ เทอร์โบคู่ครับ เนียนๆ ครับ อันนี้ราชนิยมครับ นี่ก็พร้อมออกงาน ไปลงไสครับอ้ายนี่
พอดีจะเอารถไปส่งก่อนครับ คันเดิมครับ เอารถไปส่งก่อน
โบคู่นี่ลงไสครับ ตู้แอร์ ขุขันธ์บ่ครับ
เออ ขุขันธ์ก่อน คิดว่าจังซั่น
คันสามลูกลงไสครับบัดนี้
ขุขันธ์เนี่ย
คือเก็บข้าวเบาอยู่ขุขันธ์บ่ครับ แล้วนาปีอยู่พายุบ่ครับ
ไปบอกได้บ่ อยู่คือผม
เอา ก็เดี๋ยวก็รอลงครับ แต่ละคัน เดี๋ยวก็จะมีลำที่ 5 นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนก็น่าจะมาส่งของโอ๊ตเจริญนะ นี่ครับ อยู่หน้าโรงเรียนเลยครับ โอ้ โอ๊ตเจริญการช่าง ทีมงานศรีบุญล้วนครับ ทีมงานหน่อยสาว ก็ วันนี้ก็จะส่งครับ จัดส่ง เอารถไปลองหรือเปล่า เดี๋ยวโบสามลูก ตู้แอร์ก็จะมา รอแป๊บครับ ประมาณสิ้นเดือนนะ เห็นช่างโอ๊ตว่า แต่ไม่รู้ว่าจะทันข้าวเบาไหม วันนี้แดดแจ่ม ฤกษ์งามยามดีครับ นี่ทีมงานไหว้รถเพิ่งเสร็จ ก็รอนะครับ รอ รอ เสร็จนี่เราก็เจอกันครับ ศีขอ เราก็จะไปศีขอ ทุกปีก็ไปครับ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ไปครับ ครับ ระบบปากโอ๊ตเจริญครับ เลทั้งลำนะครับ อันนี้ก็น่าจะเพิ่มเกลียวดันหรือเปล่า เสริมเกลียว ตู้แอร์ ระบบปากครับ สวยๆ หล่อๆ น้ำมันไปเต็มถังนะ คันนี้โบสามลูกโคตรเด็ดเลยครับ อันนี้ตัวเดิน 200 ครับ 200 เครื่อง J5 เทอร์โบคู่ คันนี้เป็น 12 นะครับ โอ้โห ยังอยู่อะ ท่ออย่างใหญ่ เอามายัดได้ไงเนี่ย ดูครับ สามลูกอะ ชุดระบบ ตู้ 6 ฟุต 2 นะครับ โอ๊ต ปล่องฟาง เลนหนากิ๊กเลย เจอกันขุขันธ์ครับ ข้าวเบา ลงโซนบ้านใดอ้าย
จะกงครับ
บ้านจะกง สองคันนี้ไปไสครับ ราษฎร์นิยม
ราษฎร์นิยมลงพายุ
อ๋อ เก็บ อ๋อ เก็บข้าวเบา อ่ะ ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็เจอกันครับ ราษฎร์นิยมลงพายุ แล้วก็โอ๊ตเจริญลงขุขันธ์ครับ